ครับผมก็สวัสดี FC เนาะครับผมก็ มื้อนี้ก็ บ่ทันได้ไปไสเนาะครับมื้อนี้ก็อยู่วัดดงนาเพลินเนาะครับผมก็สีมา ฟังว่า พระอาจารย์นี่เพิ่นว่า แมวบักทองเนาะครับเพิ่นให้เลขเนาะครับงวดที่แล้วก็ให้40เนาะครับก็เวียดตัวหนึ่งเนาะครับผมก็ ครับ ช่องเราจัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเนาะครับผม ครับ FC คนใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆ หรือแนวทางเด็ดๆนะครับ จากช่องโชคพารวยนะครับผมเนาะ ครับผมมื้อนี้โชคกสิพาไปเบิ่งนะครับ แนวทางของ แมวทองนะครับเสือทอง ครับผมก็ เดี๋ยวตามไปพร้อมๆกันนะครับเนาะว่า พระอาจารย์เพิ่นสิ ให้มาตัวใดเนาะครับ แมวทองที่ว่าจับเนาะครับแมวเล่นขันเนาะครับผมก็ เดี๋ยวไปฟังอาจารย์เพิ่นเว้าเนาะครับ ว่าสิอาจารย์สิเว้าจังไดเดี๋ยวตามโชคไปพร้อมๆกันเลยครับ ผมตามมาเลยครับ
ครับกราบนมัสการครับมื้อนี้ก็
ครับนมัสการครับ
สาธุสาธุ
ได้ขออนุญาตอาจารย์มาตามแนวทางของแมวเนาะครับเนาะน้องแม้วไอ้ทองไอ้
โอ แมว
ทองแดงทองขาวครับ
อันอีทองแดงกับบักทอง
ครับ ครับ
มื้อนั้นนั่งสันเขาอยู่
ครับ
แม่ออกได้ขอเงินไปซื้อของมาใช้วัด บ้านสันเขาแล้ว สันเขาแล้วก็เลยนับเงินมา ว่างไว้ข้าง 300ก็เลยไล่เลยเขาก็นั่งเบิ่งไล่อยู่
ครับ
นั่งเบิ่งไล่อยู่ที่บ้านก็เลย เห็นเลยมัน นั่งเฮ็ดหยังแล้วเอาเงินกูไปไสบ้านนี้วะ
ครับ
เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังเงินบ่เห็นเนาะ เงินบ่เห็นบัด เลยเลาะไปเบิ่งทางกอไผ่บ่เห็นเลาะเอาเบิ่งโต๊ะเอา แมวมันคาบออกจากกุฏมานอนอยู่เทิงโต๊ะทางนอกพุ่นน่ะอยู่โต๊ะกับหม้องนั่งนั่นนะ
เออ ครับ
ไปขอน้ำมันมันบ่ให้
ครับ
ขอจังได๋มันก็บ่ให้ว่ามันสิว่าหือว่าซั่น
อืม
แต่เช้านั้นอีทองแดงมันคาบก้อนนั้นก้อนหลอดเลขออกมาถิ่มไปทั้ง
ว่าให้
คาบซิดออกไปถิ่มทั้งนอกพุ่นน่ะนึง
ครับ
คาบซิดออกไปก็เลยบอกลูกพาลูกว่า อันไปเก็บนั่นไว้พอได้เปิดเบิ่งน้ำเด้อมันคาบซิดออกไปตัวใด ซิดออกไปนอกกุฏพุ่นนี่เดี๋ยวนี้
ครับ
อีทองแดงมันตั้งไปจากหัวยังว่า
ครับ
มันคาบไปก็ได้เลข6ตัวเดียว
เลขหกตัวเดียวนะครับ
เลข6 ตัวเดียวบ้านนี้แม่ตัวนั้นลากเงินไป
หกตัวเดียว
มันไปยันเงินออก
ครับ
ไปถีบเงินออก ไปถีบเงินออกแล้วเป็นเลขอัน860ไหม
860
บักทองนี่บักทองนี่ลักไปอีทองแดงเป็นผู้คาบเลข
860 ครับ ครับ
มันคนละตัวมันคือสิเลขเข้ากันทั้งนี้แถวบ้านนี่ว่า
อืมคนละตัวตัวหนึ่งตัวหนึ่งมันคาบเลขหกมันสิบ่เป็นเลขวิ่งบ่ครับอาจารย์
คนละตัวเดียวมันตัวเดียว แล้วจังว่า
มันไปตัวเดียวหนึ่งเนาะ
หกตัวเดียวนะ
มันบ่มีแนวใส่
มันบักอีท่องคาบออกถิ่มออกไปเป็นเลข6ตัวเดียว
ครับ
แต่ว่าบักท่องนั่นเอาลักเงินนั่นเป็นมันที่ผมว่าตัวใบหนึ่ง
ครับ
860
ครับ
860นะครับ
8 8มัน
ทองแดงเลยเดียว
860นี่ก็สิได้เขียนไว้เทิงๆมันคาบที่แรกมันคาบออกไปตัวเดียวนี่
ครับ
ครับ
ในตัวเดียวนี่ ก็สิได้เขียนเลข3ตัวไปทางใต้
ครับ
ครับ
<laughs> เรียกว่า
เป็นเลขแมว60บ่ครับอาจารย์ตัวนี้
ขอเงินน้ำมันคืนจั่งใดมันก็บ่ให้
60
อาจารย์เนี่ยยังเงินเอาโทรศัพท์ไปถ่ายคลิปไว้อยู่ถ่ายวิดีโอไว้
เอา งวดนี้ ได้มาแค่สองหางหนึ่งครับบัดทีนี้มีบนมีล่าง ซ้ำหางเดียวแล้วตัดพร้อมตัดให้พร้อม
น้องแมวน้องแมวสองตัวเขาบวกกันเด้อวันนี้
แมวสองตัว
บักท่องกับบักท่องกับอีท่อง
ครับ
<laughs> ท่องแดง
ทองกับทองครับผมปะทะ
ท่องกับท่อง
ท่องกับท่อง
กัน อันนี้ก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะสำหรับ เลขของน้องแมว
เลขของน้องแมว
วัดดงนาเพลินครับผม
อู้มันมาสวนกันกับซุมนี้ตัวนี้เนาะ
ครับผม ก็ เลขมางามอยู่ครับผมตัวนี้
มางามอยู่
เพราะว่ามันเป็นเลขสามตัวแล้วก็ตัดลงมาเนาะถ้าผู้ใดลอง
แม่น
ถ้าจะลอง เล่นเบิ่งก็มันก็สิบ่ได้หลายพร้อม
เขาเจ้าก็ถามอยู่ว่าน้องแมวคาบเลขไปน้องแมวคาบเลขไปแต่ว่าวันนี้มันคาบได้6ตัวเดียว
ครับ
หกตัว
ให้มัน
ได้หก
เดียว
คาบได้6 มันคาบออกมาได้6ตัวเดียวทิ่มไปข้างนอก
ตัวเดียว ครับ
เลยบอกลูกชายพระลูกชายแล้วเอาบักหลอดไม่พอในแมวคาบออกไปหั่นน่ะ
ครับ
ลูกชายโมจักบักหลอด <laughs> อันเค็ดม้วนๆไว้แหน่นั่นลายกระดาษขาวๆล่ะเปิดเบิ่งในเลขตัวใด
ครับ
เราก็ได้ว่าเลข6ว่าซั่น เลข6พอดีสวยมากมานับเงินไว้ข้างไล่ของโทรศัพท์ก็นั่งเบิ่งไล่อยู่นะ
ครับ
ขอน้ำมันจังได้ก็บ่ให้ มันได้ถีบออกใบหนึ่งแล้วมาเบิ่งเป็นเลข 860
อ๋อ 860ที่ว่าเพิ่นคาบไป
860 นะครับ
ครับ860โอ้
ครับ
ยเข้ากันคักว่า ก็เลข6ตัวเดียว
ครับอีกตัวหนึ่งเพิ่นคาบหกตัวเดียวเลยใส่เป็น60เลย
แม่น
อันนี้ก็เป็นสำหรับเลขแมวนะครับ
แมวเนาะ
เป็นเลขแมว
อันนี้สิเป็นเรื่องเล่าสู่ฟังเนาะ
แม่นครับเป็นแนวทางบอกสู่เพิ่นฟังครับผมเพราะว่า
เป็นแนวทางก็สิมีแนวทางตัวหนึ่งเสริมไปอยู่ที่ว่า
ถ้ามักก็ซื้อถ้า ครับ
เมื่อวานนี่เป็นวันศีลใหญ่เนาะ
ครับ
ครับ
หลานชายมาจอดรถนอนอยู่ในรถในหน้ารถ
ครับ
มันว่ามีพระองค์บักใหญ่สององค์อันพระองค์หนึ่งองค์ผู้ใหญ่กับเณรสององค์มาบอกว่า
ครับ
ครับ
มาบอกแนวทางนี่ล่ะ
ครับ
บักลา13มาหั่นบอก
บอก 13ตัวเดียว
อืม
คือนอนหลับบ้าน
เลยนะครับ
ครับ
พ่อมาปลุกไปกินข้าวไปบอกไม่ออกก็ในศาลาสั่นโดดๆอยู่
จดไว้เด้อครับเด้อบัดนี้
ว่าพระมาบอกเลข 13
ครับ
เพิ่นฝัน
ฝันดังเว้นเนาะฝันดังเว้นเนาะ
ฝันยามเว็น
อันนี้เป็นแนวทางฝันของหลานเนาะ บ้านนี้ อันปู่ฝันว่าผมตายผมมันเกิดพ.ศ. 13
ครับ ตรงกันเลยนะครับ
ตรงกันครับบ้านนี้ตรงกันทั้งหม่องหุ่นเด้
ครับ
เป็นหลวงปู่โปพระบัน31รูปบ้านนี้เอา
อ๋
อ๋อเนี่ย
ดังว่าผมคิดจริงนึงอีหยังมันนี่มี
อ
เลขชุดนี้ของข่อยมันคือสิมาวนเวียนใส่ตะกันอยู่จังซี่แท้เอา
มัน มันมานำกันเด้ครับอาจารย์
อีหลีดิ
นี่แหละมันค่อย มันค่อยบ่ได้แยกแยะบ่ได้หลายตัว
จังว่าได้บอกว่าปู่ว่าไปลงหมู่ปู่นี่ก็พระ31รูป
พระ 31 แล้วก็
ครับ ค่ะ 31 รูป
ว่าข้อยก็ฟาดลอตเตอรี่ไว้ซะมื้อ
อ๋อ ครับ
แนวทางหลายใจ
แนวทางเนาะ
เพราะว่า
ครับช่วยสนับสนุน
ครับ
คนขาย
อันนี้ก็ซื้อไว้อันนี้ก็ซื้ออันนี้ก็ซื้อไว้ลอตเตอรี่
อ๋อครับผม
เพราะว่ามันถิ่มบ่ได้คือจั่งใดมันก็มันคือจั่งใดก็เรียกบ่ได้เพราะว่ามันคันเล็กน้อยมาหานี่
ครับ
มันเอาได้เบิดอยู่แล้วนี่
ครับผม
เพราะว่าเล็กน้อยมาหาแต่ว่าตอนนี้เป็นแมวเนาะ
ครับ
ครับ
อันนี้เป็น
แมวก็เสียได้เดะมันก็ให้ใช้มาหลายเดะเนาะแมวเนาะ
แม่นเพิ่นก็เคยให้ได้อยู่เพิ่นให้อยู่แมว
ครับ
มันก็บ่แน่เดะงวดนั้นมันให้64กับ6กับ40บ่ฮึ
นำโชค ครับ
ครับ
แม่นอยู่เดะเห็นอยู่ได้เว้าอยู่มันแต้มเดียวเนาะ
ครับ
โอ้
อันนี้ก็สำหรับเลขแมว ที่วัดดงนาเพลินได้860กับ60ครับผมอันนี้เป็นหลานฝันเนาะครับเนาะฝันกลางวันแสกๆว่าพระ รูปหนึ่งแล้วก็เณรเพิ่นมา บอกว่า13แล้วก็ไปตรงกับปีเกิดของอาจารย์พร้อมบ่
ครับพ.ศ. 13
พ.ศ. 13แล้วก็ไปตรงกับมือลงอุโบสถอีก
ครับ
พระ13รูปว่าซั่น
พระ
31 รูป
31 รูป
31รูป
อ๋อมาตรงกันอีกนี่แหละครับผม
จังว่ามันจะ
นี่แหละ
ไปเป็นไปได้จั่งใดซั้นเดะผมว่า
เพิ่นมาย้ำให้ครับนี่ อันนี้ก็ฝากไว้สำหรับแนวทางครับผมโอ้ขอบคุณอาจารย์ครับผม
ครับ
ครับขอบคุณครับสำหรับแนวทางดีๆครับผม
ครับสาธุสาธุขอบบุญขอบคุณปัจจุปัจจัยนำเนาะ
ครับ
อื่นก็สิได้เทแล้วล่ะมีหม้องให้ YouTube บ่หยังนั่งเล่นแล้วบัด
ครับศาลาพักใจยูทูบเบอร์นะครับเนาะ
ครับผมก็สวัสดี FC ทุกคนเนาะครับผมเนาะก็ได้มาฟัง เรื่องของ แมวนำโชคนะครับผม ซื้อท่องกับอีท่องนะครับ อาจจะเว้าบ่พออาจจะหน่อยเนาะครับเนาะก็ ขอโทษขออภัยนะครับเนาะ ครับผมเดี๋ยวมาทวนอีกเทียนึงนะครับ ผมเดี๋ยวโชคสิทวนให้ฟังนะครับ ว่ามีตัวใดแน่เนาะครับ วันที่1กันยายนนะครับ2564นะครับ กะ พระอาจารย์เพิ่นว่า แมว บักทองนะครับ มันได้เลข6ตัวเดียวนะครับ เลข6ตัวเดียวเหรียญขันนะครับ เลข6ตัวเดียว แต่เลข80 860นี่คือเป็นเลขเงินนะครับ เลขเงินที่ แมวมันยันออกให้พระอาจารย์นะครับ ผมกะ860นะครับ ครับกะ วิ่ง6ไว้น้ำก็ได้เนาะครับเนาะครับก็ตัดเลน ครับผมก็นี่ก็เป็นหลานฝันเนาะครับ ฝันว่าพระกับเณรมาบอกนะครับ ว่า13เนาะครับผม กับปู่ เพิ่นกับฝันอีกเนาะครับว่าพระอาจารย์เพิ่นเสีย กับพ่อสออาจารย์เพิ่นกับ31เนาะครับ ครับผมช่องเราจัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมก็ ฝาก FC นะครับเด้อคนละ1ไลค์1แชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับโชคพารวยนะครับเพราะสิได้หา หนทางหรือแนวทางเด็ดๆนะครับ ให้กับ FC หมองใดเด็ดหมองใดดี โชคกสิไปหามาให้กับ FC ทุกคนนะครับผม ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับกะ FC ทุกคนกะขอ เบิ่งสุขภาพเจ้าของนะครับเด้อ ครับ ก็ดูแลสุขภาพกันทุกคนนะครับก็ ไปใส่ไปใส่ก็ใส่แมสนำกันนะครับเด้อ ครับ เดี๋ยวคลิปนี้โชคพารวยก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเนาะ สวัสดีครับ